สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อเหล่าอสูรดึกดำบรรพ์ขนาดยักษ์หลุดออกมาจากร่องนรกใต้ทะเลลึก และเขมือบทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า โจนาสพี่โหลนที่เก่งกาจราวเทพเจ้า จึงต้องปะทะกับโคตรหลามยักษ์อีกครั้งกับ Meg to the Trash อภิมหาโคตรหลามร่องนรก เรื่องราวจะสนุกสุดมัน และตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ ยุคครีเทเชียส 65 ล้านปีก่อน ริมชายฝั่งแห่งนี้เต็มไปด้วยระบบนิเวศ พวกตัวเล็กมักจะตกเป็นผู้ถูกล่า อย่างเช่นเจ้าทีเร็กซ์ตัวนี้ที่กำลังโดนเมกะโลดอนเขมือบลงท้อง มันคือโคตรฉลามยักษ์ที่โหดที่สุดในโลก เป็นนักล่าที่อยู่จุดสูงสุดตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์มาจนถึงทุกวันนี้ หลายปีก่อนสถานีมานาวัน สถานีสำรวจระบบนิเวศใต้ทะเลลึก พบเมกะโลดอนหลุดออกมาจากชั้นเทอร์โมไคลน์ที่อยู่ใต้ทะเลลึก จิวหมิงตั้งชื่อมันว่าไฮฉี และฝึกมันจนเชื่อง จนเขาสามารถลงไปว่ายน้ำเล่นกับมันได้ แต่พักหลังๆมานี้ไฮฉีดูจะดุดันผิดปกติมาก มันไม่เชื่อฟังคำสั่ง และเกือบจะเขมือบจิวหมิงตั้งหลายรอบ กรงที่ใช้เลี้ยงไฮฉีทำจากเหล็กกล้า และกำแพงปูนที่หนามากๆ มันพังออกมาไม่ได้แน่ๆ นอกจากคอยศึกษาพฤติกรรมเมกและสำรวจระบบนิเวศใต้ทะเลลึก สถานีมานาวันยังออกแบบพัฒนาชุดดำน้ำที่เพิ่มพลังให้ผู้ใช้ และทนต่อแรงกดดันใต้ชั้นเทอร์โมไคลน์ได้ โดยจิวหมิง โจนาสและทีมงานอีกหลายชีวิตกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการดำลงไปสำรวจที่ร่องก้นสมุทรมาเรียนา ในขณะที่ยานสำรวจกำลังดำลงไปนั้น โจนาสก็พบว่าเหมยอิงแอบตามขึ้นยานมาด้วย โจนาสไม่อยากให้เธอมาด้วย เพราะมันเสี่ยงอันตรายมาก แต่เหมยอิงก็แอบตามมาจนได้ และยานก็ดำลงมาลึกเกินกว่าจะกลับลำแล้ว โจนาสจึงไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องให้เธอไปด้วย อีกด้านหนึ่งเจ้าไฮฉีเมกะโลดอนที่สถานีมานาวันเลี้ยงไว้ มันเกิดคลุ้มคลั่ง มันพุ่งเต็มสปีดในความเร็วที่สูงมาก ปิดเปลือกตาแล้วพุ่งชนประตูระบายน้ำจนพังยับ และหนีออกมาแล้ว พวกโจนาสตรวจพบไฮฉีกำลังตรงมาทางร่องก้นมหาสมุทรมาเรียนา มันว่ายตามยานสำรวจมาอย่างกระชั้นชิด พวกโจนาสเร่งสปีดเต็มที่ขับยานหนีลงมาใต้ชั้นเทอร์โมไคลน์ไฮฉีเองก็ตามลงมาด้วย เมกะโลดอนจำนวนมากที่อาศัยอยู่ใต้ชั้นเทอร์โมไคลน์สัมผัสได้ถึงความร้อน และแสงไฟจากยานสำรวจก็ไปกระตุ้นพวกมันด้วย พวกมันว่ายวนไปมาอยู่สักพัก ก่อนจะค่อยๆว่ายห่างออกไปจากรัศมีเรดาร์ดูเหมือนตอนนี้จะไม่มีปัญหาแล้ว พวกโจนาสจึงทำการดำสำรวจต่อไป ในขณะกำลังสำรวจอยู่นั้น พวกเขาก็ตรวจพบสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ยักษ์ ดูเหมือนเป็นสถานีที่มนุษย์สร้าง แต่ใครก็ตามที่สามารถสร้างสถานีให้ทนต่อแรงกดดันใต้น้ำที่มหาศาลขนาดนี้ได้ จะต้องมีเงินทุนที่สูงมากๆ โดย